วัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอมาพูดถึงการให้อาหารของไส้เดือนของผมเนาะ วันนี้ก็มีอะไรล่ะก็มีแตงโมนะครับเอามาให้น้องรับประทานกัน เดี๋ยวมาดูว่าผมให้แบบไหนเนาะจริงๆก็จะมีแบบโรยหน้า แล้วก็ให้แบบพ็อกเก็ตนะก็คือหยอดหลุมลงไปซึ่งผมก็ลองมาแล้วทั้งสองวิธีนะผมชอบแบบ หยอดหลุมเนาะผมว่ามัน มันไวเหมือนกันนะครับผมให้สามวันแล้วหมดเกลี้ยงเลยเปลือกก็เกลี้ยงนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่ามี อันเก่าที่ผมเพิ่งให้ไปสักน่าจะสักอาทิตย์ที่แล้วนะห้าวันที่แล้วนะฮะตอนนี้เม็ดแตงโมก็ โตมาเรียบร้อย ก็ลองมาดูนะฮะที่ให้ไปเกลี้ยงไหม หมด หมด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 เกลี้ยงนะฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราคงมาให้เพิ่มเนาะ พวกนี้ก็เดี๋ยวอาจจะไปเพาะปลูกต่อ โตดีจริงๆครับบอกได้เลย ก่อน นี่ครับแล้วหรือเปล่า โอเคครับก็เดี๋ยวไม่ยากเนาะก็วิธีให้ก็แค่ว่าขุดเป็นหลุมนะครับให้ ให้เขาเนาะ อ่าก็จะมีเศษๆอยู่บ้างนะครับ จริงๆจะให้ดีก็ควรจะเอาขี้ไส้เดือนเก่าออกไปก่อนเนาะ ผมเลี้ยงมากระบะนี้ก็ น่าจะประมาณยี่สิบวันนะฮะ ผมก็หยอดไปเลย ปุ๊บแตงโมเหมือนน้องเขาจะชอบมากกินแป๊บเดียว หมดเลย แค่นี้นะฮะก็ หลุมก็ให้กระจายกระจายไปนะฮะ โอ้ หยอดลงไปโอเค หยอดเสร็จก็กลบนะฮะ ชิ้นใหม่ จะปนขี้ไส้เดือนเก่าสักนิดหนึ่ง ปุ๋ยมูลไส้เดือน โอเคแล้วก็หยอดไปอีก ก็หยอดลงไปอีกนะครับ ไปในหลุมไปเลยเนาะ หยอดเสร็จกลบ ก็ราดนะ ใส่อาหาร เสริมให้น้องเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากเนาะ ถูกหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ลองทำอย่างนี้ครั้งก่อนมา สามสี่ ครั้งแล้วแหละ ก็รู้สึกว่าน้องก็กินดีอยู่ดีนะครับ ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆแนะนำกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงเนาะ อันนี้ก็คงเอาไป อันนี้เอาไป ปลูก เดี๋ยวไปลองเพาะดูว่ามันจะขึ้นดีขนาดไหนเนาะ ต้องไปให้แสงสว่างนิดนึง อืม แล้วเดี๋ยวมาดูว่าอาหารที่เราลงไปนะครับ สามวัน มันจะหมดไหมเนาะ เดี๋ยวอีกสามวันมาดูกันอีกทีนะ โอเคครับ ใครมีคำแนะนำก็ฝาก แนะนำติชมกันได้นะครับ วิธีที่ถูกต้องมันต้องเป็นยังไงเนาะ อันนี้ผมก็ ทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวรอขยายจริงๆก็คงจะศึกษามากกว่านี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆแนะนำกันได้นะครับ แล้วไว้ดูว่า ครั้งต่อไปอาหารจะหมดไหม น้องไส้เดือนจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับผม ขอบคุณครับ